พอไล่มาสุดท้ายมันใส่ไม่ได้แล้วขนอน
เพราะว่าหลักสูตรมันก็เยอะแหละ
ยังไงมันไม่สนิทไงช่วงนี้มันไม่สนิทเดี๋ยวเวลานั้นมันก็ใส่ไม่ได้มันต้องตั้งขึ้นเหมือนเดิม
โอ้โอ้ล่วงไหม เอาเหรอ โอ้ยเวลาตั้งนี่แหละ
มันจะตั้งมันจะล้มทับหัว
ตั้งที่เวลามันใส่ใบหมดแล้วอ่ะ
อันนี้สั่งเกินเหรอ
ไหน
เออ
เกินเหรอ
เท่าไหร่แล้ว
1 2 1 2 3 4 5 6ก็7อันนู้น
เจ็ดไหนมีอยู่สองใบนู่น
สองใบอันเก่าไป โอ้เขาไม่กล้าให้เกินหรอก กล้าให้เกินขนาดนั้นก็ดีดิ
1,500นะ ใช่ไหม ยังไม่ดีเลย
นี่เห็นไหม
โอ้ยแจ่มเลย
ไปไม่ได้ใช่ไหม
โอ้ยสวยเนาะ
เห็นไหม
เออสวยว่ะ
เห็นป่ะ ไปไม่ได้แล้วต้องตั้ง อันสุดท้ายเห็นไหม
เออ
นี่แหละอันนี้มันจะลำบาก
เราไปเอาใบมันมาก่อนดิเดี๋ยวเราก็ยกแล้วใครก็จับไม่ไหวงานแหละ
ต้องตั้งให้มัน บีบมันใช่ไหม
อ้าว
ทำงั้นก็ต้อง
นี่ แหละ มันก็ต้องเลื่อนนี่เข้าไป
ทำงั้นก็ต้องยกอันเนี้ย
เอา
ตอนนั้นน่ะเขา ยกอันนี้ให้มันลอยแล้วก็ตั้งเอาไว้ให้มันลอยไว้เลย
ต้องยกเดี๋ยวหาอะไรวาง
ยกอะไรหนุนเอานะไม่ผ่านนะ
<laughs>
เข้ามาหน่อยแล้วเข้ามาหน่อยแล้ว
ยังไม่ได้บอกเลยรู้เลยอะไรไงว่าไม่ไหว
เข้ามาหน่อยแล้วนี่ เกือบได้แล้ว
โอ้ไม่ได้เลย โอ้ยมาเลยป่านนี้
เพราะว่าตอนใส่ตรงนี้ไปให้มันจะโดนดิน เริ่มจะมีส่วน
น่าจะหนากว่าอยู่แล้วแหละ
มีส่วนหน่อย
ใต้เบ้าเลย
เอาน็อต
นั่นแหละ
เอาก่อน
จะได้มี
เอา ยัง
นั่นแหละลงมาปล่อยลงมาเลย
ลงไปเลยลงให้ลง
สุดแล้วยัง ไปนั่นได้ไหม
เดี๋ยว ยกขึ้นนิดนึงนิดนึง
นี่คือการใส่ฟางครับ
เอารถก่อนรถก่อน
ที่ มีความดุดัน adventure
เกือบทั้งหมู่บ้านแล้ว
ดุดันไม่เกรงใจใคร
เออของใหม่มันก็เป็นอย่างนี้แหละ
ของใหม่
ใหม่กิ๊บเลยนะทุกคนเอ้ย ของจารย์หลงเขา จะได้ประเดิมให้ใครก็เดี๋ยวรู้
เดี๋ยว
ทำไม
ค่อยลงก่อน
หัวนั่นมันจริงจริงว่ะ
ลงไหม
ถ้ามันลงมันจะง่ายเหรอ
ลงไหม
ถ้ามันลงง่ายไงมันไม่ลงไงมันถึงไม่ง่าย
มันใหญ่ยากอ่ะได้แล้วนาน
2 โลแล้วมั้ง
แล้ว
2 โลแล้ว
นั่นรู้แล้วแต่นี่นี่ยัง
เขาก็คงไม่เอาลงรูเดียวหรอกแหม
อ้าวตรงนี้ก็มีด้วยเหรอ
เอ้ยขาน็อตหน่อยเอาน็อตขาไว้ก่อน
น็อตอยู่ไหนหัวมันอ่ะ น็อต
เฮ้ยลงมาได้แล้วเอาน็อตขาไว้ก่อนเดี๋ยวขยับตรงนี้หน่อย ตอนนี้ก็ตรงแล้ว นิ้วล้วง เดี๋ยวแย่ไปอีกแย่ไปอีกเอานิ้ว
พอดีดิ